ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขทุกคนเนาะ ก็ใกล้เข้ามานะครับ ใกล้ เลขก็ได้ใกล้จะออกแล้วล่ะอีกจักมื้อ 3-4 มื้อเนาะ มื้อนี้นะครับเอาวิ่งตัวเดียวบนล่างนะครับมันเป็นสูตรง่ายๆนะครับเป็นสูตรง่ายๆที่ บ่ได้บวกได้หยังหลายก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มันเป็นตัวเดียวนะ เป็น ตัวเดียวบนล่างนะครับ มันบ่ได้เอาหยังบวกหยังหลายนะครับแค่ใช้หลักหน่วยบวก5บวก5คงที่หลักหน่วยบนบวก5คงที่นะครับ2บวก5เท่ากับ7ได้เลข7นะครับ7ตัวเดียว งวดต่อไป4 7 2 2 7 0นะครับ มันเป็น วิ่งบนล่างนะ ใช้บุรปากกาก็ได้ <laughs> เดี๋ยวนะพี่น้องนะแป๊บนึง จังจับอยู่บุจับอยู่แล้วก็หายไปไสบ่ได้เตรียมไว้ยังก็ได้ <laughs> นะในเลข7ตัวเดียวนะครับ7เข้าที่หลัก10บนนะ มาต่อไปนะครับ0บวก5เท่ากับ5ได้เลข5ผลรางวัลออกนะครับ1 0 0 7 8 7ข้างล่างออก5 6อันนี้มาที่เลขล่างนะครับมาเข้าที่เลขล่าง มันเป็นวิ่งตัวเดียวนะตัวเดียวบนล่างนะครับ งวดต่อไป7บวก5เท่ากับ12นะ7บวก7บวก5เท่ากับ12ก็ได้เลข2นะออก5 0 1 2 7 2เข้าที่เลขบนนะครับงวดนี้ เข้าที่เลข2งวดต่อไป2บวก5เท่ากับ7ออก4 8 6 5 7 9นะ2บวก5เท่ากับ7ออก7 9นะครับไปบน แต่มันงามสุดดอก <laughs> นะออก79นะครับ9บวก5เท่ากับ14นะเอาหน่วยบนบวก5คงที่นะครับหน่วยบนอย่างเดียวเด้หน่วยบนบวก5อย่างเดียวนะครับ9บวก5เท่ากับ14ออก292 792ข้างล่างออก4 5งวดนี้มาล่างนะ9บวก5เท่ากับ14ได้4 4มาล่าง เป็นสูตรง่ายๆนะครับแต่ว่ามันก็เข้าจริงแต่ว่าสิมาบนมาล่างนะ2บวก5เท่ากับ7นะครับ9 2 9 2 9 2 7 9 2 2บวก5นะ2บวก5เท่ากับ2บวก5เท่ากับ7ออก9 6 9 1 8 6 1ล่างออก17นะครับเข้าที่เลขล่าง วันนี้นะครับ6 9 1 8 6 1 1บวก5เท่ากับ6 1บวก5เท่ากับ6ออก7 1 3 5 1 7ข้างล่างออก2 9นะครับเลข6เลข6บ่เข้านะ เลข6นี่บ่เข้านะครับผิดไปงวดหนึ่ง ที่นี่มัน เอา7บวก5นะครับงวดต่อไป7 1 3 5 1 7หน่วยบนก็คือ7 7บวก5เท่ากับ12ได้เลข2งวดที่ผ่านมานะครับ5 5 6 7 2 5นะ2ไปที่เลขบนนะครับ กลับมาเข้า2กลับมาเข้า วันนี้นะครับ5บวก5เท่ากับเลข0นะเป็นวิ่งบนล่างนะครับได้เลข0จากมันสิมาบนมาล่างยังบ่รู้นะครับเลข0ตัวเดียวนะกนาจับตาคือกัน0ตัวเดียว ถ้าเกิดว่า ถ้าเบิ่งตามอันนั้นมันอีหลีเนาะ ตัวแรกนะครับ5บวก2เป็น7 5บวก2เป็น7 7มาบน5บวก0ได้5 5มาล่างนะ5บวก0เท่ากับ5แล้วว่าจะเป็น5กับ6 7บวก5เป็น2ได้2กับ3สี่กะเข้า2ตัวเดียว2บวก5เป็น7เข้าที่เลข7 9บวก5เท่ากับ4ไปล่าง ได้4กับ5พร้อมเด้ มันคล้ายๆว่าเป็นเลขไอ้นั่นนะ4ออก4 5แล้วก็ วันนี้ได้หาออกหา6ถ้าเกิดว่ามันมาล่างนะ วันนี้ ได้7ออก7ซื่อๆได้6 6บ่มานะครับ6กับหัวเป็นเลข9งวด ก้อนนั้นได้2นะครับ2ไปที่เลขบน วันนี้5บวก5เท่ากับเลข0 0มันสิไปบนหรือไปล่างนะ มาลองพิจารณาเบิ่งนะครับเป็นเลขวิ่งตัวเดียวเนาะ แล้วอันนี้เป็นเลขบนนะครับเลขบนที่ผมเฮ็ดให้ นะ มันจะออกมาประมาณนี้ถ้าเกิดนะ ถ้าเกิดว่ามันมาบนอีกผมจะให้เป็นแค่ตัวนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่ามาบนนะ เป็นชุดบนนะครับ ถ้าพวกนี้หลุด ก็เป็นตัวนี้นะติดไว้เพราะว่าศูนย์ก็ติดเลขวิ่งตัวเดียวบนล่าง ทีนี้ <coughs> มันก็อาจจะบ่มาบนถ้าเกิดมันมาล่างนะมันมาล่าง ล่างนี่ผมยังไม่ได้เขียนใส่ใบใหญ่ให้ดีอยู่แต่ผม นะนั่งคิดนะนั่งคิดนั่งคำนวณของผมแหละ นะครับ เลขล่างนะครับคำนวณออกมาแล้วผมได้แบบนี้นะ65 60 75 70 85 80นะคำนวณก่อนไอ้ บัดนี้มันมาชนไอ้เลขวิ่งตัวเดียว0นะครับเป็นไปได้บ่60 70 80นะ เลขล่างนะ เดี๋ยวผมไอ้สี่แยกเขียนใส่ใบอันนี้ไว้ให้อีกเทีนึงก่อนอันนี้เป็นเลขบนเด้อ บนนี่ประมาณนี้นะหลักร้อยก็ นี่แหละ5 4 3 2เด่นตามลำดับของมันนะครับหลัก10นี่เด่นสุดก็คือ3รองลงมาคือ5รองสุดลงไปก็คือ2หลักหน่วยนี่1 4 6 8นะเบิ่งว่ามันสิ มาบ่1 4 6 8นะครับแต่เลข0มันติดเลขวิ่งผมก็เลยมาใส่นี่ให้ นะเป็น30กับ50เพราะว่ามัน หลัก10นี่มันเด่น3กับ5ไหม เดี๋ยวผมเขียนเลขล่างให้ก่อนเมื่อกี้นี่ เพื่อพี่น้องเอาไปพิจารณานะครับ นี่เป็นเลขล่าง6 5 7 5 8 5 6 0 7 0 8 0 7 0นี่เป็นเลขตัวเก่าเด้ แต่จากแล้วมันคำนวณออกมาได้แบบนี้ผมก็เห็นแบบนี้แล้ว <laughs> นะครับ ผมยังไม่ได้ลองจับชุดนี้ลองเบิ่งอยู่ว่ามันได้จากชุดบุ นะ พอได้จากชุดเสร็จเฮาก็ลองเอาไอ้นั่นไปเทียบนะครับ เอาตารางเทียบเข้าไปเทียบ ตารางที่ผมเคยไอ้ แจกให้นะครับทางลงทางไลน์เฮานั่นแหละก็คือ ไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ ใบเทียบนะเอาไปเทียบนะครับ ผมบ่ได้เทียบหลายงวดแล้วล่ะวะบ่ได้เทียบเดี๋ยว ขอใบตรวจก่อน ลองเทียบเบิ่งก่อน บ่ได้เทียบเบิ่งหลายงวดแล้วมันมาอยู่บ่5 7 9บ่7 9 7 9 5 7 9ก็ยังเข้าของมันอยู่นะครับ ได้ละ ปากกาก็ได้ว่างปั๊บก็ลงปึ๊บนะ งวดที่ออก5 7 9 5 7 9ก็คือตัวนี้5 7 9 9 7 2เนี่ย9 7 2ก็อยู่นี่นะครับ แต่ไอ้ก่อนงวดก่อนนั้น2 7 2บ่มีเนาะมี9 7 2ไปดู8 6 1มันออก ออก5 7 9แล้วมันมาออก8 6 1เนาะ8 6 1ก็คือ ตัวนี้8 6 1 8 6 1 8 6 1เสร็จ ออก5 1 7บ่1 7 8 6 1มาออก5 1 7ตัวนี้ 517ออก725 725อยู่นี่725นะ ใบนี้ก็ได้มันเก่ากึกพอสมควรนั่นล่ะจนขาดจนวิ่นเบิดแล้วยังบ่ได้ไอ้แต่ว่าผมบ่ได้ไอ้ เฮ็ดถ่ายเอกสารออกมาใหม่นะครับ มันเก่ามัน นั่นเบิดแล้ว อะไร งวดนี้นะ นี่ให้พี่น้องเอาพวกนี้จับปุ๊บแล้วก็เอาตารางเข้าไปเทียบนะว่ามันมีบ่ ถ้าเทียบมันมีก็โอเคมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ถึง3ตัวเดี๋ยวผมสิจับให้อยู่ดอกว่า ไอ้ถ้าพี่น้องผู้ใดมีไอ้ใบนี้ก็สามารถจับแล้วก็ ล่วงหน้าผมไปก่อนได้นะเดี๋ยวผมจับเสร็จเดี๋ยวผมสิมาเบิ่งแล้วจับเสร็จถ้าเกิดมันบ่มีในตำราผมก็สิตัดออกให้มันเหลือน้อยคู่นะครับ จับอีหลีมันก็หลายคู่โพดแล้วนี่ นะ แต่ถ้าเกิดตัวใดที่มันบ่มีในตำราไอ้ในตัวนี้ผมก็สิตัดออกนะให้มันเหลือน้อยคู่เป็น เรื่องโลก3เลข3ตัวให้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เอาเลขวิ่งมาให้เบิ่งนะวิ่งตัวเดียวก็คือเลข วิ่งตัวเดียวบนล่างเลข0นะครับ ถ้า0มาบนก็เป็น30 50ถ้า0มาล่าง60 70 80เบิ่งมันสิมาบ่นะ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาเข้าไว้แค่นี้นะเดี๋ยวผมจับ3ตัวเสร็จเดี๋ยวผมเสียมาไอ้ให้เบิ่งนะครับว่ามันได้จากชุดเนาะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ